วิธีการทำสารบัญตารางนะคะ เมื่อเราพิมพ์คำอธิบายตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพิมพ์คำอธิบายตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่แทรกชื่อตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้นะคะอ่าเราก็จะมาทำการสร้างสารบัญตารางกันนะคะอ่าสร้างสารบัญตารางกันนะคะ ให้ไปคำสั่งที่เมนูนะคะ ให้ไปเมนู reference นะคะ เมนู reference จากนั้นนะคะ ซึ่งจะมันจะอยู่ในส่วนของ caption นั่นแหละนะคะ ให้ไปคำสั่ง insert table of figure นะคะ insert table of figure นะคะอ่าดู print preview ก็ได้ค่ะนะคะ print preview ดูซิว่าตอนนี้เราจะทำสารบัญตารางมันตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ สมมุติว่าเราไปใช้เครื่องเครื่องสาธารณะอย่างเงี้ยนะคะ Print Preview มันปรากฏว่ามันไม่ตรงอย่างเงี้ยค่ะ ให้มาเปลี่ยนตรง Caption Label นะคะอ่าถ้ามันไม่ตรงนะคะ ให้มาเปลี่ยนตรง Caption Label ถ้าตรงแล้วไม่มีปัญหาค่ะ กดโอเคได้เลยนะคะ ที่เหลือก็ปรับฟอนต์ได้เลยค่ะ ตามตามที่ต้องการนะคะนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึง เมื่อเราคุมตรงนี้แล้วนะคะ สมมุติว่าเราทำไปแล้ว เราพิมพ์ตารางเพิ่มเข้าไปนะคะ มันจะมีคำสั่ง update table ค่ะ เมื่อกี้มีคนถามว่าถ้าเราแก้คำอธิบายตาราง ตรงนี้ได้นะคะ update table นะคะ ของน้องที่พิมพ์แก้ไขไปอะค่ะ มันขึ้นอันที่แก้ไขให้ไหมอ่านั่นนะคะ ถ้ามันไม่ขึ้นกด update table ก็ได้ แต่ต้องคลุมพื้นที่ของสารบัญตารางก่อนที่เราทำไปนะคะ ในกรณีที่มีการเพิ่มตารางเข้าไปนะคะอ่าตอนนี้นะคะ เราได้สารบัญตารางแล้ว